ส่งมาให้ดูบ้างเด้อ คุณตารง น้องใบบัวกำลังขึ้นม.3ค่ะแล้วจะไปต่อโรงเรียนสาธิตค่ะอ๋อค่ะ เทพลีโอกัปตันมาแววนะคะ สวัสดีนะคะเก๋ค่ะป้าดเก๋ มาให้เพื่อนทวงนะเนี่ยเก๋ค่ะ มาให้เพื่อนทวงปีละ1 ครั้ง2 ครั้งใช่ไหมเนี่ย <laughs> เทพลีโอพญายนยังมาเนี่ยมาหอดบ้านเลย ไปอุบลไปอัดเสียงอุบลยังมาไม่ถึงบ้านเลย สวัสดีปูปูนะคะจากเก๋ขานะคะวันนี้ดาทักทายคุณเก๋ด้วยนะคะเดี๋ยว คนลึกลับด้วยนะคะจากเทพลีโอ หรือว่าเทวดาแปดซิมฝากมาเป็นกำลังแรงใจ กำลัง ซนมากแม่3 ขวบพูด ปันต่อยหอยนั่นแหละใช่ ต่อยหอยจริงๆนะ3 ขวบแล้วก็ ชอบเรียนชอบรู้ด้วยนะชอบทำตามทำอะไรก็ทำตามนั่นแหละนี่แหละไม่ดุดก็ยังชั่วแล้วช่วงนี้ก็ปล่อยห่างๆไว้บ้างเขาก็อยู่กับพ่อเขาแหละ ห่างๆมั่งเพราะว่าเราก็ต้องมีงานมีการทำงานก็คืองานที่เห็นนั่นแหละเข้าบ้านนั่นแหละดู แล้วเอามาให้ย่าเบิ่งในเด้อว่ามันหลายปันได ได้หลายปันไดแล้ว แล้วเยอะแยะจับว่าท่านอันพวกตาเก่าๆเนี่ยจับว่าท่านอันนั้นเลยย่าบอกว่าอย่าไปเคาะมันนั่นแหละเอาไฟส่องแล้วก็จับใส่ ถึงไหนแล้ว คนลึกลับนะคะน้องเมฆนะคะทักทายจากเทพลี่โอเนาะกำลังซนแม่ ใช่ เตรียมขั้วเลยรอกิน พี่ดุดกินไม่ได้หรอก ยำบ่แหลกเคี้ยวไม่ออก สวัสดีคุณยายน้องอีคิวหรือจากเก๋ๆนะคะเก๋นะสิ อึ่งอ่างอร่อย นะกับตัน ไม่กินหรอกถ้าจะกินอึ่งซื้อตลาดยโสได้โอ้คุณแม่ยายป้อมเราก็มาเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่สวของเราก็มาขอบคุณมากมายมะม่วงมะนาว มะม่วงหาวมะนาวโหนี่เอานั้นจุกคูณสอง
เพราะนั้นจกว่ามันมีใบอ่อนมันถึงมีแบบ
เรื่องหญ้าเถา หญ้าเถามันคือแบบว่ามันแต่กูมันเนี่ยย่างว่าหนีกันนะ ใช่ล่ะ นี่ดูน้องสาวคนเล็กแม่นะเหลือคนเดียว
ยังขึ้นไหมล่ะ
หลัง <laughs>
กูก็ยังว่าเอาไฟลงขี้ดินหันแล้วสั้นมันสิมาหาไฟ
ยายน้องอีคิวชาแนลนะคะทักทายจาก
เอา
เทพลีโอนะเช้าไปฟังหลายรอบไม่ได้คอมเมนต์ครับหัวเราะเสียงดังฟังชัดมากนะคะ
ลงขี้ดินนั่นน่ะไฟน่ะ แล้วสั้นมันสิมาหันเบิด เอาลงเลยตั้งไฟ
ไข่หายยังสันวานะคะคุณเกศลานะคะสวัสดีมีความสุขนะคะคู่ปรับรออยู่พี่หมอมาหรือยังพี่หมอ หวานจ้าไปไหนมาไหนละหวานพี่หนูนิดด้วยนะคะ <coughs> ขอบคุณกำลังแรงใจนะ
พูดมันอยู่สูง
คะคุณเกษลาด้วยนะคะ ทักทายทักทายนะคะแม่ปูปูด้วยมะม่วงหาวมะนาวโห
คุณเมื่อกี้นู่นบินยาวๆอยู่ผู้ว่าบ่ให้เอาไฟขึ้นมัน
แม่กินนู่นหลายหลายได้ไหมไง มาดู มาจอบเบิ้งเหรียญ
เอาลงขี้ดินมันสิมาหาไฟฟ้าเบิดนั่นล่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ไปไปไปใต้
เซวๆเนี่ยมาให้เสียงดังหลาย
ไม่ได้กินดอก มันได้จักโตแล้วก็ฟิวอยู่หัน
ไม่ได้พ่อขัวพ่อออมเขาหรอกตัว
จะลง
คุณแม่ยายป้อมทักทายจากน้องกัปตันอุ้ย ตั้งแต่นี้มันมาตอมอันนี่มึงมั่งมึงมั่งอยู่เดียวนี่ระวังมันสิบินเข่าหูเด้อ ทักทายทักทายจากคุณเพื่อนภาษาอังกฤษนะคะขอบคุณกำลังแรงใจนะคะ เหนื่อยไหมหวานหวานข้าวกระท่อมพินแค้นนะคะ
ไปเบิ่งกันน่ะ
เบากระท่อมพินแค้นขอบคุณหลายๆนะคะ ใส่เอามาเบิ่งกันนะ
โอ้ยบ่ได้พอ10ตัวดอก
นั่น
เบิ่งเอ็นตามมันแน่ว่าบ่ให้เอาไฟแย่งขึ้นมันก็บ่ฟัง
ดู ใส่เบิ่ง อ๋อยไปเอานี้ นี่มาใกล้คุณน้อยแสงตะวัน
มันสิเทถึงตัวสิ
เข้ามาเข้ามาเป็นกำลังแรงใจวันนี้อยู่บ้านนอกบ้านนอก บ้านนอกบ้านนอกดูดูดูไปยังค่อยยางยางมากองก้นใส่กันบาดที่นี่
ไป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 สิ
<laughs> เนี่ย
เขายังได้อยู่
เย็ด เย็ดญาติทวดเททิ้งแล้วเฮ็ดบาปเขา มันเอาไปเล่นซะมากกว่าไงมันเล่นซะมากกว่ามันไม่เอาจริงไงเขาก็เลยตามมากลัวนี่แหละปู่ย่าตายายความที่ห่วงใยกระท่อมครับนะคะจากกัปตันมาแววตามสบายนะคะคุณ